โค้งขึ้นมาให้ก็เหรียญบาทพี่น้องเอ้ยนี่ บ่สมัยคิดว่าเหรียญบาทเนาะนี่เนาะ เป็นถนนกลับรถเนาะพี่น้องบ่ โธ่ นี่คือภาพมุมสูงเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ บ่ว่าจะเป็น รถ ใหญ่รถมอไซค์เนาะ มีครบเบิดเลยพุ่นพี่น้องเอ้ยพวกมีฮอตสกายวอล์กย่างเนาะพี่น้องสกายวอล์กเพิ่นย่างลงมาใส่ถนนเนาะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อๆกับบ่าวสมหมายป๋อพี่น้อง พัทยาชลบุรีพี่น้องเอ้ยพุ่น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 เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา อีหยังคือมางามมาคักมาแน่อะไรนี่ นี่เหรอประเทศไทย สร้างถนนสร้างได้สร้างดีเบิ่งสร้างตึกอิหยังบ่เคยเห็นออกมาคลอออกมานั่นน่ะนะ
นี่สะพานยางหากันมาเลย
โอ้สะพานยางหากันบ่
เออ
พุ่นพี่น้องเบิ่งเอา นี่คือทางด่วนประเทศไทยเนาะ บ่าวสมหมายสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมว่า อยู่บ่อนที่ว่าเพิ่นสร้างหยังก่อนนะ
Bangkok Mall
แบงแบงกอกมอล
บางกอกมอล
ก็คือบางกอกมอลนั่นเนาะเว้าง่ายๆว่า
อัปเดตอัปเดตอัปเดต
เออสิไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมว่า ไปฮอดไสฮอดไสแหละเนาะเพิ่นสร้างฮอดไสฮอดไสแหละเนาะว่าสิอลังการส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้องไป Let's go โอ้งามมาเลยเนาะ
ต้องไทยเอาตรงนี้
โอ้พี่น้อง
พูดได้พูดเป็นโรงการบางจาก
อ๋อนี่คือ
โรงการน้ำมัน
โรงกลั่นน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ กลั่นน้ำมันน้ำมันบางจากนี่บ่
แมนจ้า
บางจากเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะโอ้โรงกลั่นน้ำมันเนาะพี่น้องประเทศไทย
ในเมือง
ในเมืองเซยเลยพี่น้องป๊าดโธ่ เบิ่งเอาเบิ่งเอาผม คืองามคือคักคือแน่ เจริญเนาะ
เออ
ประเทศเพิ่นนี่
เออก็ยังจะสั่งอยู่เลย
เป็นประเทศ ทางด่วนนี่อยู่ไสก็แม่นมีนะด่านเก็บเงินนี่เนาะ
เอาเก็บก็ใส่ถนนก็ต้องเสียภาษีต้องเสียค่า
อ่าเนาะพี่น้องนี่ว่าสมัยก็สิได้มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะถ้า เบิ่งถ้าชมนำกันนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่บ่เพิ่นว่า บางกอกมอเนาะ เดี๋ยวฝรั่งเพิ่นเอิ้นหยังก่อนนะ
Bangkok Mall
แบงคอกมอเนาะเออพี่น้องบ่าวสมัยก็เว้าบ่ค่อย
ลิ้นต้องดียังไงจะลิ้น
ลิ้นบ่าวสมัยนี่ลิ้นบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องลิ้นบ่แข็งลิ้นบ่อ่อนบ่นวล เว้า เว้าภาษาไทยบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ ผมสิเว้าไปเป็นภาษาอีสานเลยแหละพี่น้องเอ้ย
เออเราภาษาอีสาน
นี่มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยนี่ว่า โอ้เพิ่นก็สร้างได้หลายเติบเลยเด้เนาะ
ไม่
ป๊าดโทษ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 นี่พี่น้องเบิ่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 ง
อันนี้หม่องจอดรถเด้อหม่องพักเด้อ
อันนี้มองพักรถเด้อพี่น้องเด้อนี่
มันบ่แม่นจอดมานี่ไปเด้อ
บ่แม่นว่าสิมาจอดแล้วอยากจอดแล้วก็จอดได้อันนี้คือจุดพักรถเนาะพี่น้องเนาะ
ป่า
นี่คือบ่าวสมายได้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าอลังการส่ำใดเนาะพี่น้องป๊าดนี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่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 คืบหน้าไปได้หลายได้เติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นก็สร้างขึ้นมาได้หลายแล้วเนาะพี่น้องนี่บ่บางกอกมอลล์เนาะพี่น้องเนาะบางคนคันว่าเว้าภาษาอีสานบ้านเฮาเว้าลาวบางบางกอกมอลล์เนาะกันว่าภาษาอังกฤษกับอะไรเขาเรียกว่าหยังวะแบงคอนมอลล์บ่ นี่แหละเนาะมันเป็นเครือข่ายแบบว่าเพิ่นสิสร้างเซ็นทรัลบ่หรือพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นห้างใหญ่เนาะห้างสรรพสินค้านี่แหละเนาะพี่น้องเป็นน่าจะใหญ่ที่สุดแหละอยู่ในบางนาเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะตอนนี้บ่าวสมายอยู่บนทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะอยู่บนทางด่วนเบิ่งเอานี่พี่น้องป๊อดโธ่พุ่นอลังการขนาดเลยใหญ่คักเบิ่งเอาและมาบ่าวบ่าวสมายได้มาเห็นถนนอยู่ข้างล่างพี่น้องโค้งขึ้นมาให้ก็เหรียญบาทพี่น้องเอ้ยนี่บ่าวสมายคิดว่าเหรียญบาทเนาะนี่เนาะเป็นถนนกลับรถเนาะพี่น้องป๊อดโธ่นี่คือภาพมุมสูงเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่บ่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถมอไซค์เนาะมีครบเบิดเลยพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นมีฮอตสกายวอล์กย่างเนาะพี่น้องสกายวอล์กเพิ่นย่างลงมาใส่ถนนเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหโอ้ยจะแม่นงามเนาะพี่น้องคืบหน้าไปหลายเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้มาเที่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องทั่วโลกเลยเนาะหรือว่าพี่น้องคนไทยทุกคนเนาะเพราะว่าต่างชาติต่างหยังก็คือจะมาเที่ยวหลายเนาะพี่น้องนี่คือแบงคอนมอลล์เนาะพี่น้องเพิ่นสร้างนี่คือเพิ่นสร้างแบบว่าบ่ว่าสิแม้แต่ห้างสรรพสินค้ามีแล้วก็โรงหนังเพิ่นเฮ็ดโรงหนังนำพร้อมเนาะพี่น้องเนาะนี่แล้วก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีสวนสวนว่ายน้ำเนาะสวนน้ำเนาะอยู่ข้างบนสุดเลยเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือบ่อนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่บ่บ่ว่าแต่เป็นรถไฟฟ้าเนาะพี่น้องความเจริญความพัฒนาความกำลังพัฒนาของเพิ่นนี่เนาะพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวสมายนี่ได้ตาสว่างอีกแล้วภาพบรรยากาศสวยๆเนาะพี่น้องเนาะภาพมุมสูงเนาะพี่น้องเนาะนี่ผู้ป๊อดโธ่ เบิ่ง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 เอาเด้อน้องพุ่น โอ้โหภาพนี่คือ ภาพบรรยากาศมุมสูงๆเด้อพี่น้องนี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถนนหนทางประเทศไทยเนาะหรือว่าทางด่วน หรือว่า กลับรถเนาะขึ้นมาบนสะพานเนาะนี่นี่คือ ถนนบ่าวสมหมายสิเอิ้นว่าถนนเหรียญสิบก็ว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าถนนเลขเก้าเนาะพี่น้องก็ว่าแม่นเนาะขึ้นมานี่วืดขึ้นมานี่อันนี้ เลขเก้าหรือว่าเลขหกเนาะพี่น้องโอ้ยงามเด้พี่น้อง บ่าวสมหมายนี่จะตาสว่างแล้วตาสว่างอีกเด้อพี่น้อง หรือว่าคน เขมรหรือว่า คนลาวเนาะ ที่ว่ายังดูถูกว่าประเทศไทยบ่พัฒนาบ่เจริญเนาะ เอาภาพนี้ไปสื่อสารให้เบิ่งให้ชมเนาะพี่น้องอ่าให้ ให้ฮู้ว่าประเทศเพิ่นนั่นพัฒนาส่ำใดเจริญส่ำใดแหละ เบิ่งเอานี่นี่ก็จะเป็นแบบว่าตึกเนาะพี่น้องเนาะตึกอิหยังพี่น้องแต่เป็นภาษาอังกฤษบ่าวสมัยอ่านบ่ออกเนาะอยู่ติดกันเลยกับห้างที่ก็ สร้างใหม่เนาะพี่น้องหรือว่าจะเป็นตึกนี่บ่ที่ว่าเพิ่นว่า บางกอกเนาะพี่น้องเนาะบางกอกมอลล์นี่เนาะนี่เนาะนี่นี่ หรือว่าแบงคอนมอลล์นี่เนาะตึกแบงคอนมอลล์เนาะพี่น้องนี่เบิ่งเอาเด้อนี่ นี่แหละอยู่ที่ ติดกับอยู่ ไบเทคบางนาเนาะพี่น้องเนาะ ไบเทคบางนานี่ก็คืออ่าแยกบางนาเนาะพี่น้องติดกันเลยอยู่ใกล้ๆลมก็แห้งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างบนเนาะ ขอมุกขอบคุณประเทศไทยและบ่าวสมหมายก็ได้ขอมุกขอบคุณประเทศไทยแล้วก็ขอมุก ขอมุกขอบคุณ นายจ้างไทยเนาะคนไทยทุกทุกคนเนาะที่ให้ กำลังใจและให้ โอกาส แรงงานอย่างพวกเราได้เข้ามาอาศัยอยู่ใน ประเทศไทย บ่าวสมหมายก็สิรักษาความ ดีรักษาน้ำใจคนไทยไว้ดีๆเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่ ไปสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องคนไทยทุกทุกคนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหยังก็บอกสอนบ่าวสมหมายเด้อครับเนาะตักเตือนบ่าวสมหมายเด้อครับพี่น้อง บ่าวสมหมายก็ยินดี เอาไปปรับปรุงเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่แหละอยู่บ้านเฮาเมืองเฮาบ่เคยเห็นแบบนี้เด้อพี่น้อง อยู่ลาวบ่มีแบบนี้เด้อหรือว่าอยู่ประเทศเขมรบ่มีแบบนี้พี่น้องเบิ่งเอารถไฟฟ้า แล่น สวนกันพี่น้องเบิ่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 งรถไฟฟ้า สิชนกันบ่พี่น้องพุ่นๆมาแล้วพุ่นๆมาแล้ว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 พุ่นๆ โอ้ยสิชนกันบ่จักโอ้ย เนาะ ป๊าดโธ่บ่าวสมหมายคิดว่ารถไฟฟ้า สิชนกันได้เนาะ นี่คือสายสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะสาย ปากน้ำนั่นเองเนาะพี่น้องไปมอสิทธิ์พุ่นแหล้วเนาะ ไปฮอดพุ่นแหล้วสุดสายกับ คูปองเนาะพี่น้องเนาะ คูปองจะอยู่บ่ได้ละบ่าวสมหมายยังไปบ่ฮอดจักเทื่อคูปองฮอดแต่มอสิทธิ์เนาะพี่น้องบ่าวสมหมายไป นี่แหละ ฝากให้พี่น้องทุกทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะผม แล้วก็คนที่ว่ายังอคติยังบ่ทันเห็น ประเทศไทยเนาะก็อย่าดูถูก แล้วก็อย่ามา เว้าว่า ประเทศไทยอิจฉาจังซั่นจังซี้เพิ่นบ่เคยอิจฉาเนาะ คนไทยนี่บ่าวสมหมายได้กล้าเว้าได้เต็มปากเลยร้อย ถ้าสมมุติคะแนนมีร้อยหนึ่งบ่าวสมหมายให้ไปเลยพันคะแนนเนาะที่ว่าคนไทยบ่เคยอิจฉาไผจักดีบ่เคยอิจฉา ประเทศใดๆทั้งนั้นเนาะ ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศใดก็แล้วแต่ คนไทย แฮ่งดีใจนำเพื่อนบ้านหรือว่า ชาวโลกได้พัฒนาได้มี ถนนดีๆมีบ้านเมืองดีๆอยู่เนาะสงบ กะเพิ่นแฮ่งดีใจนำเนาะอันนี้บางคนก็คอมเมนต์มาอิจฉาจังซั่นจังซี้เนาะบ่าวสมหมายนี่ ให้พันพันเปอร์เซ็นต์เลยว่าบ่าวสมหมาย ก็มั่นใจเลยว่าคนไทยบ่เคยไปอิจฉาผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภาค คลิปนี้ก็ฝากไว้ ให้หลายๆคนเนาะเอาไปคิดแล้วก็เอาไป เว้าไปให้ไปเบิ่งไปชมเนาะพี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะ บ่ให้ว่าว่า อิจฉาจังซั่นจังซี้เนาะบ่าวสมหมายนี่ การันตีได้เลยว่าคนไทยใจดีแน่นอนและคนไทยมักให้โอกาส แรงงานแบบเฮาทุกทุกคนเนาะพี่น้องเอาเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่าวสมหมายจะได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมหมายหน่อยเด้อครับเบิ่งแก่ทรายขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะผม นี่คือรถ ใหญ่เนาะสิพี่น้องสิบแปดล้อได้นี่เนาะสิบหกล้อเออ สิบแปดล้อพี่น้องขนทรายขึ้นมาป๊อดโตเต็มรถ สะพานเพิ่นนี่คือรับน้ำหนักได้ดีแท้พี่น้องเอ้ยโผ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  บ่สะท้านสะเทือนเลยนะบ่สะทบสะเทือนเลยเนาะเอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม